สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานบ้านนาครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้นำด้วยครับ ในมื้อที่ฝนตก อยู่ที่ฟาร์มครับ มิตรภาพฟาร์มครับ นี่ครับ กำลังขนขี้ กำลังขนขี้งัวครับขนขี้งัวอีกแล้ว นี่ครับ ตอนนี้เบิ่งเขาขนขี้เพราะว่าเบิ่งงัวก่อนครับ
เดี๋ยวได้ตัวไหนกูเสียเงินหนึ่งกูทอนกูเขา
นี่ครับ
วันมันถิ่นเสีย
นี่ครับ มิตรภาพฟาร์มครับ มีแต่วัวตัวงามๆครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับตัวนี้เขาไหมเขาไหม เพิ่งมาครับนี่ คนขี่ครับคนขี่ที่ ทีมงานเล่นขี่
ขายอยู่ขายอยู่บอกอยู่
ขี่ก็ขายครับ
เก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สนใจมาเลยมาเอาเลย เอาไป เอาแล้ว
นี่ครับ ตัวนี้เพิ่งเขาไหมครับ ได้ประมาณอาทิตย์ นี่ครับ หันหน้ามาเนี่ยลูก
อาทิตย์หน้าเขาอีกตัวนึง
โชว์ความงามแน่ เอา นี่
หนึ่งสอง
อีมึงเอาขึ้นมาข้าง
มันมองเงี้ย ขั้น นี่นี่นี่ตัวนี้เอามาไหมนี่ตัวนี้เขาไหม
นี่ครับ ตัวนี้ก็มาใหม่คือกันครับ
ใหญ่ยาวเออ ท้องโผล่จังหน่อย
ยังยังยังไง
จังแล้วเออ
เล่นขี่ครับเล่นขี่
เออ
อย่างไงอะสิคือบอกว่าแสงไทยหลังคาเหล็กคือบอกว่า
เอ้ย
เอาละพ่อมานี่ เอาคุณบันฮะ
เอาไปไผใส่บ้านนี่
สวนหยาเนี่ย
มองเก้าคุณ เว้ย
เครื่องดีเหรอ
นี่ครับ
นี่มองมันว่างเออ
สามสอง
ทีมงานช่างก็มีครับ ช่างศักดิ์
ไปไปหุ่นไปฟังคุณมัน
นี่
สักโมดิฟาย
สิพาไปเบิ่งใกล้ๆเอ้า
ฟังหุ่นทั้งเมียเฮ้ย เห็นเบิดอีก
อ้าวแปงแปงแปง
นี่
ขึ้นไป หุ่นไปลงเนี้ย
ขายเขาโลด เกี่ยวไม่พอแล้ว ยังไงพ่อ
นี่ครับ พาชมบัวครับ
ไปไปยืน
นี่
ห่วยห้าร้อยเด้อ นี่บ้าน
โอ้ตัวน้อยครับ
เอานี่นี่นี่จอบนึง
เป็นตาหักบ่ครับนี่
ที่ก็ข้างใน
อืมเก็บ ออกมาใหม่
ยาบุญ
เบิร์ดกับมันอ่ะ
ครับเบิ่งใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆแล้วครับชมใกล้ๆครับ ดูด้านหลังด้วยครับ นี่ครับ
เอาละแล้ว
สวยไหมครับ
มันยางรถเนี่ยนะ ผมไม่อยากให้มัน
เบิ่งตัวนี้ใกล้ๆครับ บักสีโบดนี่ครับ เฮ้ยตัวแม่ครับนี่ยีโบด เฮ้ย เงย โอ้ ตัวใหญ่ครับครับ
ไม่กินได้เก่าจังวันแม่มันกับมัน ยืนเอามันมาขังมาก้อนผมมากิน
นี่ครับ โอ้ย
ตัวไหนแม่ส่วน
<laughs> รีดออกบ่ รีดออกบ่
ปีนออกเออปีนออกแล้วไปทอด
ยังไงนะ
ใส่เดือน
เว้ย
เออแซ่บ
ตามที่เคยกินมา
เออตอนนี้เคยกินมัน มันเป็นยาไอ้มันลึกคึกคักนะ เพิ่นมันเหี่ยวออกห่างไว้บัดเพิ่น
นี่ครับ
ทั้งปากกินทั้งดากเหี่ยว
กองเขาเลย
ครับ
เต็มนะครับขี่ นี่
เงินดู เฮ็ดอัดคลิปมาเถอะมันกินเท่ากันเนาะ ถูกต้องแล้ว แล้วกินแล้วแล้ว
นี่ครับ เสริมคอก
ประมาณหลายแล้วผมว่ามันพอดีแล้ว
มันเกี่ยวกันก็พวกไอ้เจ้าฟ้องไอ้แฟงนะ
มีอีก ฝั่งหนึ่งครับ นี่ ฝั่งนี้ก็โอ้สีแดงเข้มเลยครับ นี่ครับ งามเหมือนกัน สีงามเหมือนกันครับ มิตรภาพฟาร์มครับ ไปแล้วครับ ขนขี่ไปแล้วครับ โอ้หนักครับ บ่ไปเลยครับ พี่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 มัน ขึ้นโน้นอยู่นี่นี่ คันโฮมหอยใส่ปะ
คนมันหลายคนคุณน้องมันบ่กัน แต่ความคุณมันเหมือนกันนะ เขาก็จะ
มามา เออ เออ ไปแล้วครับพ้นไปแล้ว ฝนตกครับเมื่อนี้ พายุเข้า นี่ครับ เขากำลังออกงวงครับ รอบๆฟาร์มครับ
เอ๊ะมาพี่ เอ๊ะ
บ่บ่ วางไว้ก่อน